นะครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเล่าขานนะครับเรื่องราวของสหรัฐอเมริกาที่ กำจัดจะกำจัดนกฮูกเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นการปกป้องสายพันธุ์ท้องถิ่นนะครับจำเป็นต้องทำขนาดนั้นหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณวัชระสงวนสมบัติ ผู้อำนวยการศูนย์บริหารคลังตัวอย่างทางธรรมชาติวิทยาและสัตว์สตาฟสำนักวิชาการพิพิธภัณฑ์ ธรรมชาติวิทยาในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านนกนะครับคุยกันในช่วงเล่าขานครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินซึ่งมีรูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับเพียงสองรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับได้ จัดกิจกรรมที่ชื่อว่าจอดคุ้มฉลองสามสิบสองปีรฟมขึ้นมานะครับเพียงผู้ที่ใช้บริการ แอปพลิเคชัน เอ็ม อาร์ ที Parking นะครับไปสมัครหรือว่าต่ออายุการใช้บริการที่จอดรถแบบรายเดือน ในรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม อาร์ ที เอ Parking เนี่ยนะครับก็จะได้รับคูปองเติมเงินมูลค่าสองร้อยบาทหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับทวนอีกครั้งครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับได้จัดกิจกรรมชื่อว่าจอดคุ้มฉลองสามสิบสองปีรฟมเพียงแค่ผู้ใช้บริการ ต่ออายุสมัครหรือว่าต่ออายุนะครับโดยผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ็ม อาร์ ที เอ Parking ซึ่งจะเป็นการต่ออายุการใช้บริการจอดรถแบบรายเดือนของรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยนะครับก็จะได้รับคูปองเติมเงินมูลค่าสองร้อยบาทหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับ คำถามคือ กิจกรรมจอดคุ้มฉลองสามสิบสองปีรฟมซึ่งจัดโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย สำหรับผู้ใช้บริการ สมัครหรือว่าต่ออายุการใช้บริการที่จอดรถรายเดือน กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับโดยใช้บริการผ่านทางแอปพลิเคชัน เอ็ม อาร์ ที เอ Parking เนี่ยจะได้รับคูปองเติมเงินมูลค่าสองร้อยบาท คำถามคือกิจกรรมนี้หมดเขตเมื่อไหร่นะครับหมดเขตเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live โดยเข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ทาง YouTube นะครับไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลย มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับนายโชคชัยคุณาวัฒน์รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินอาวุโสได้รับมอบประกาศนียบัตรรับรองระบบมาตรฐานการจัดการ อาชีวอนามัยและความปลอดภัยหรือว่า เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง สองพันสิบแปด จากนางสาวสุ รุจิราศรีสุขใสซึ่งเป็น Key Account Director ของบริษัท บี เอส ไอ Group ประเทศไทยจำกัดนะครับเป็น บริษัทที่ให้บริการด้านการรับรองระบบมาตรฐานซึ่งเป็นมาตรฐานด้านสุขภาพและความปลอดภัยที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยและก็สุขภาพทั้งทางกายภาพและก็ทางจิตใจของบุคลากรนะครับรวมไปถึงผู้ใช้บริการแล้วก็บุคคลที่เข้าไปปฏิบัติงานภายในองค์กรเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยจากการปฏิบัติงานนะครับซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความเป็นผู้นำและความตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพและยกระดับการจัดการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยขององค์กรอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นรวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรด้วยนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพกระทรวงคมนาคมนะครับได้จัดโครงการที่ชื่อว่า Easy Pass New Member เปิดประสบการณ์สดใหม่ให้คุณนะครับ โดยผู้ที่ใช้บริการทางพิเศษแต่ไม่เคยสมัครเป็นสมาชิกบัตร Easy Pass แล้วก็ ไปสมัครนะครับสมัครเป็นสมาชิกในระหว่างวันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบกันสิงหาคมนี้นะครับแล้วก็มีการใช้บริการทางพิเศษด้วยการชำระค่าผ่านทางผ่านทาง Easy Pass มูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทเนี่ยนะครับ ใช้บริการผ่านก่อนวันที่สามสิบกันยายนก็จะได้รับเงินคืนลงในบัตร Easy Pass มูลค่าห้าสิบบาทโดยมี รายละเอียดดังนี้นะครับ ประการแรกเลยคือยอดชำระค่าผ่านทางพิเศษเนี่ยจะนับเฉพาะทางพิเศษในความรับผิดชอบของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ประการต่อมาจำนวนสิทธิ์ตลอดโครงการมีจำนวน สี่หมื่น สิทธิ์ ประการต่อมาการประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์จะประกาศในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับแล้วก็ประการที่สี่ครับผู้ใช้บริการทางพิเศษจะได้รับเงินคืนภายในวันที่สามสิบตุลาคมนะครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Exact Call Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งห้าสี่สามตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Exact Portal ด้วยก็ได้นะครับเพื่อเป็นการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือและก็การใช้บัตร Easy Pass และก็การรับข่าวสารโปรโมชั่นและสิทธิประโยชน์ต่างๆรวมทั้งสามารถขอความช่วยเหลือฉุกเฉินหรือว่า เอส โอ เอส ได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับ ขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนนะครับซึ่งจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้า ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายให้เมื่อฝากครบกำหนดคือสิบเอ็ดเดือนส่วนการเปิดบัญชีนั้นสามารถเปิดขั้นต่ำได้ด้วยการฝากเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็ผู้ฝากจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าเป็นนิติบุคคลก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับทาง จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหรือว่าจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท อ อาร์ ดอท ที เอช ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมมันออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าขานครับเรื่องราวของสหรัฐอเมริกาที่สั่ง กำจัดนกฮูกเป็นจำนวนมากเพื่อปกป้องสายพันธุ์ท้องถิ่นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณวัชระสงวนสมบัติผู้อำนวยการศูนย์บริหารคลังตัวอย่างทางธรรมชาติวิทยาและสัตว์สตาฟสำนักวิชาการพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาในฐานะผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวัชระครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเกิดอะไรขึ้นต้องกำจัดกันขนาดนั้นเลยนะฮะ
เอ่อจริงๆคือคือมันมันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่ที่ทางไอ้นักธรรมชาติวิทยาของ ของอเมริกาเขาเป็นคนเขาเขาเขาประเมินเอาไว้อะนะครับจริงๆทั้งสองชนิดนี่คือมันคือมันเหตุเกิดมันประมาณว่ามันมีนกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นนกฮูกอะนะ
ครับ ครับ นกฮูกอ่ะ
ไปมันไปกระจาย เพิ่มเติมหมายถึงว่ามันกระจายขยายอาณาเขตเพิ่มขึ้นอ่ะอ่าไปอยู่ในพื้นที่ของนกอีกชนิดหนึ่ง
ขยายพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ซึ่งไอ้นกฮูกอีกชนิดหนึ่งเนี่ยมันหายากกว่าแล้วมันก็ลดจำนวนลง
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ
ใช่ไหมครับ อ่ามันมันก็คือคือไอ้ตัวที่มันลุกลานไอ้เขาเรียกตัวที่มันขยายอาณาเขตไปเนี่ยมันมันเก่งกว่ามันลุกลานเข้าไปในพื้นที่เขาอ่ะแล้วมันจะทำให้ไอ้ตัวชนิดที่ที่อยู่ดั้งเดิมเนี่ยลดน้อยลงเขาก็เลยหาวิธีการควบคุมมันเพราะว่าไม่คือคืออันนี้คือความเห็นของของคนที่นั่นนะ
ครับ อืม ครับ ครับครับ
ก็คือคือเขาเห็นว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้อย่างนั้นอ่ะไอ้ตัวดั้งเดิมอ่ะสายพันธุ์ดั้งเดิมอ่ะมันจะถูกลุกลานจนมันหายไปหรืออาจจะสูญพันธุ์ไปได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอันนี้แล้ว
ก็
คือผมผมสงสัยถามก่อนว่าปกตินิสัยของนกฮูกเนี่ยจะคล้ายๆกันไหมฮะ
คือก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความมีความต้องการไม่เท่ากัน
ใกล้เคียงกันอืม ครับ
นะครับก็คือเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนไอ้นกนกสองชนิดเนี้ยอ่าก็คือถ้าถ้าเรียกเอาตามภาษาภาษาตามชื่อภาษาอังกฤษที่มันอยู่ในในประเทศอยู่ในอเมริกามันคือมีสองชนิดเนาะก็คือไอ้ตัวไอ้ตัวที่อยู่ดั้งเดิมอ่ะมันจะเรียกว่า
ครับ
spotted อ่าอ่า spotted owl หรือถ้าภาษาไทยก็ประมาณว่านกฮูกลายจุดแล้วกัน
นกฮูกไร้จุดอ่า
คือจะตัวอ่าตัวมันจะมีเป็นจุดขาวๆอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งคือ barred owl ซึ่งอาจจะเรียกว่านกนกนกฮูกลายขวางประมาณนี้
ลายขวางอืม
อ่าก็คือไอ้ตัวลายขวางเนี่ย ไอ้ไอ้ barred owl เนี่ยมันตัวใหญ่กว่า
ครับอ๋อ
อ่าแล้วมันเคย อ่ามันเคยอยู่เฉพาะมันเคยอยู่เฉพาะเอ่อคือในอดีตจากข้อมูลที่มันมีมาทั้งหมดอ่ะมันเคยอยู่ทางด้านเอ่อตะวันออกของอเมริกา
ครับ
อ่าแล้ววันดีคืนดีด้วยความอะไรสักอย่างการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่หรือนู่นนี่นั่นมันทำให้เอ่อไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวตัว barred owl เนี่ยจากจาก ทางตะวันออกของอเมริกาเนี่ยมันค่อยๆขยายอาณาเขตไปอยู่ทางด้านตะวันตก
อืม
ซึ่งด้านตะวันตกเนี่ยของอเมริกาเนี่ยมันมีไอ้เจ้า spotted owl เนี่ยอาศัยอยู่
ครับ
นึกออกไหมครับมันก็เลย
นึกออกฮะ
อ่ามันก็เลย ไอ้ไอ้ตัวไอ้ spotted owl เนี่ยมันค่อยๆคือคือจากการศึกษาจากการเก็บข้อมูลของเขาเขาบอกว่ามัน ไอ้ตัว spotted owl ที่เป็นตัวทางตะวันตกเนี่ยมันค่อยๆลดลดจำนวนลง
อืม
เรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าโดยข้อสันนิษฐานก็คือมันโดนไอ้เจ้า barred owl เนี่ยแย่งอาหารแย่งที่อยู่อาศัย อ่ารวมไปถึงอาจจะมีการผสมข้ามพันธุ์ที่ทำให้สูญเสียเอ่อความสามารถอะไรนะไอ สายพันธุ์ที่ที่บริสุทธิ์อย่างเงี้ยนะครับ
อ่าไม่ใช่พันธุ์แท้นะฮะ
อ่าใช่ ทีนี้เขาก็เลยมีการมีการกำจัด กำจัดไอ้เจ้ามีมาตรการในการลดจำนวนเจ้า Barred Owl ที่เป็นตัวรุกรานเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วมันก็มีมีข้อมูลที่พอเหมือนเขาก็มีการวิจัยนู่นนี่นั่นกันมานะครับว่าพอเรากำจัดไอ้เจ้า Barred Owl เนี่ย ไอ้เจ้าตัว Spotted Owl เนี่ยมันก็เขาเรียกอะไรมันก็ยังมีประชากรเพิ่มขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาจจะไม่มากนักแต่ว่าก็ยังยังดีกว่าที่จะปล่อยให้ Barred Owl เนี่ยมันมันลุกลามต่อไปเรื่อยๆ
ครับอ๋อจริงๆแล้วมันควรจะเป็นนกพื้นถิ่นใช่ไหมฮะแต่ว่ามันอาจจะหนาหนาแน่นเกินไปหรือเปล่าเลยต้องหาพื้นที่ใหม่ใช่ไหมคุณวัชระ
ก็ประมาณนั้นจริงๆถ้าเอาถ้าพูดกันตามธรรมชาติก็คือมันมันคือนกท้องถิ่นของอเมริกาทั้งคู่แหละ
อืม อ่าฮะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแต่ว่าความสามารถในการดำรงชีวิตของเจ้า Barred Owl เนี่ยมันมากกว่า
ครับ
มันก็ค่อยๆขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆจนไปเจอไออาณาเขตของไอ้เจ้า Spotted Owl อย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ให้เหมือนแต่แข่งแย่งกัน
ที่ โอ้โห
คือคือในมุมมองของคนบางบางในมุมมองของมนุษย์น่ะก็คือจะรักษา อ่าประชากรทั้งสองชนิดเอาไว้ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
แต่ถ้าถ้าพูดกันในในมุมมองของธรรมชาตินี่ก็คือการแข่งแย่งกันเองในทางธรรมชาติคน ชนิดที่มันอ่อนแอกว่ามันก็จะต้องค่อยๆถูก ถูกอ่าหายไปจากธรรมชาติหรือค่อยๆลด
อืมอืม
ลดจำนวนไปซึ่งซึ่งสุดท้ายมันมีการอ่า เรียกนะความสมดุลอยู่แล้วครับอ่าแต่นี่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่า คนคิดว่าเรามี เรามีข้อมูลเรามีการศึกษาอะไรบางอย่างก็เข้าไปจัดการมาก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
อ๋อ
ก็มีการกำจัดไอ้เจ้า Barred Owl ไปเห็นว่าเป็นหลายหลายหลายหมื่นตัวหลายแสนเป็นแสนตัวเหมือนกันอย่างเงี้ยครับตลอดเวลาสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา
อืม โอ้โหทำมานานอย่างนั้นแล้วฮะ
ก็เอ่อมันมันเหมือนกับคือคือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าโดยเฉพาะอเมริกาคือต่างต่างชาติเขาเขาศึกษาเขาเก็บข้อมูลกันนาน
ครับ
ดังนั้นเขาก็จะเห็นเทรนด์หรือเห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเขาเขามีข้อสังเกตมาได้เนี่ยเออรู้สึกว่าจริงๆไอ้ไอ้การแพร่กระจายที่ที่สังเกตได้ว่าว่านกตัวนี้เข้าไปอยู่เนี่ยก็หลายสิบปีแล้ว
อืม ครับ
นะครับอาจจะเกือบเกือบร้อยปีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพียงแต่ว่ามันอาจจะมาสังเกตเห็นการลุกลามจน
อ๋อ
จนรู้สาเหตุของการลดจำนวนลงของไอ้เจ้าตัวลายจุดอะไอ้ตัว
อืม
spotted ทางตะวันตกเนี่ยว่ามันมาจากส่วนหนึ่งมันมาจากไอ้ตัวลายลายขวางที่ทางตะวันออกมันเข้าไปเข้าไปแย่งพื้นที่อะไรเงี้ย
ครับ มันลุกมาทางไหนฮะอเมริกาออกกว้างใหญ่คุณวัชระครับ
ก็ ก็จากตะวันตกไอ้จากตะวันคือตอนกลางผมเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นที่ราบเป็นอะไรมาก
คงไม่ใช่ตอนกลางมั้งฮะ เป็นทะเลทราย
อ่าทีนี้มันอาจจะมีการเขาเรียกคือผมก็ไม่รู้สภาพพื้นที่เขานะแต่โดยข้อสันนิษฐานเท่าที่เท่าที่ทราบมาคือมันอาจมันอาจจะเกิดจากการที่เราเราปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช่ไหมครับมีการปลูกต้นไม้บางอย่างบางที่
ครับ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช่ไหมฮะ อืมมันมันก็หนี
โดยเฉพาะ อ่าไม่ใช่ครับคือไอ้ตัวไอ้ตัว Barred Owl ทางตะวันออกเนี่ยมันก็อยู่ในป่า
ครับครับครับ
ป่าแบบ อ่าป่าผลัดใบป่าสนอะไรอย่างนี้แล้วแล้วทีนี้พอมันมีการมีการเพิ่มต้นไม้เป็นจุดๆอ่ะ
ครับ อืม
ในในไอ้บริเวณตอนกลางของประเทศอ่ะมันก็เหมือนคล้ายๆเป็นเกาะที่ทำให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยค่อยๆขยับ
อ๋อ
พื้นที่ ขยายมาเรื่อยๆจนเข้ามาสู่ฝั่งตะวันตะวันตกได้อะไรเงี้ยอืม
อ่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเชื่อมโยงได้ถูกไหมฮะเพราะมันคงไม่บินมารวดเดียวจากตะวันออกไปตะวันตกบินไม่ไหวแน่อืม
ใช่ใช่ครับ คล้ายๆคล้ายๆการใช่ใช่คล้ายๆการอพยพคล้ายๆการ
ครับ
การเอ่อการขยายอาณาเขตอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งไอ้เจ้าตัว Barred Owl มันตัวใหญ่กว่า
ครับ
Spotted ดังนั้นการแข่งแย่งมันเขาเรียกมันกินเก่งกว่ามันล่าเหยื่อได้ดีกว่าต้องการ อ่าพื้นคืออ่าคือคือคือพวกนี้มันต้องการพื้นที่อาศัยหรือว่าอ่า
มากกว่า
อาหารคล้ายๆกัน
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีนี้พอมันต้องการอาหารคล้ายๆกันในสองชนิดไอ้ตัวใหญ่มันก็ต้องแย่งตัวเล็กกินถ้าถ้าคิดง่ายๆจริงๆเหตุการณ์แบบนี้ในประเทศไทยมันก็มีมีให้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเรายังอ่าเขาเรียกนะอาจจะยังไม่ถูกถูกดึงขึ้นมาเป็นประเด็น
ใช่ มีฮะ ครับ
นะครับก็จริงๆง่ายๆก็คือนกมันประเทศไทยมันจะมีนกกลุ่มพวกนกกระจอก อ่า
อ่านกกระจอก
อ่ากระจอกที่อยู่ในเมืองเนี่ยครับคือเมื่อก่อนเราจะมีกันนกกระจอกบ้านกับกระจอกตาลที่ที่เป็นนกพื้นเมืองของเราที่อยู่ตามเมืองแล้วก็อยู่ตามชายทุ่งอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ทีนี้เมื่อสักประมาณปีผมไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องปีพศนั้นน่าจะประมาณสักปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ฮะฮะไม่เป็นไร
มันก็จะมีการพบว่ามีนกกระจอกใหญ่ซึ่งเป็นนกที่ที่ตัวใหญ่กว่ากระจอกที่เราเจอทั่วไปในนิดนึง
ครับ
อ่าเจอเจอที่จังหวัดตากซึ่งสันนิษฐานว่ามันขยายอาณาเขตมาจากทางทางอินเดีย
พม่า จากอินเดียอ๋อ
ทางอินเดียข้ามมาพม่าแล้วก็แล้วก็เข้ามาประเทศไทย
ครับครับ
ซึ่งซึ่งก็หลายสิบปีแล้วเนาะแต่ปัจจุบันเนี้ยก็คือเอ่อ มันกระจายไปถึงเอ่อเวียดนามละ
โอ้
ข้ามไปถึงนู่นละแล้วก็ลงใต้ไปถึงภาคใต้ของไทยละอีกนิดนึงก็น่าจะเจอในมาเลเซียผมไม่แน่ใจว่าเจอในมาเลเซียหรือยังซึ่ง
ครับ
เอ่อมันเป็นนกที่ปรับตัวได้ดีไง ใช่ไหมครับถ้าเราสังเกตว่าตอนนี้เราเห็นนกกระจอกเนี่ยในเมืองเนี่ยมันจะไม่ใช่มีแค่ชนิดเดียวอีกละ
เออ
อ่ามันจะมีไอ้ตัวหน้าขาวๆอีกชนิดหนึ่งที่มาปนอยู่
เดี๋ยวลองสังเกตดู
ซึ่งตัวนี้จะ
<chuckles>
จะจะอ่าใช่จะขยันไอ้เขาเรียกนะจะแข็งแรงแล้วก็กินอาหารได้ดีกว่าซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีนกกระจอกอีกชนิดหนึ่งคือกระจอกตาลซึ่งเป็นกระจอกพื้นเมืองซึ่งตัวเนี้ยถูกลุกลานจนมันลดน้อยลงจนสังเกตได้เลยว่ามันอาจจะ
ครับ อืม
หมดไปจากพื้นที่บางพื้นที่ในเมืองแล้วอืม
ครับ ครับโอ้โหฟังดูแล้วก็น่าสนใจแต่ถ้าเกิดเป็นไปโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะถึงขั้นสูญพันธุ์เลยไหมฮะ ไอ้ฝ่ายที่ถูกลุกลานเนี่ย
อ่าอันนี้มัน อ่ามันก็มันก็บอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่คือคือเราไม่รู้ว่าจุดสมดุลของธรรมชาตินะเวลานั้นมันคืออะไรมันเป็นไปได้ทั้งว่าเอ่อเจ้า
ครับ อ๋อ
spotted owlet เนี่ยไอ้โทษครับ spotted owl เนี่ยไอ้นกลายจุดเนี่ยที่มันถูกคุกคามเนี่ยที่มันถูกแย่งพื้นที่เนี่ยมันอาจจะปรับตัวได้ ในพื้นที่เอ่อที่มันเหมาะสมแล้วมันก็อยู่ของมันได้
ครับ
ในจำนวนที่น้อยลงกว่าเดิมแต่ยังอยู่ได้หรือไอ้เจ้าตัวลายแถบถ้ามันมันแบบปรับตัวได้ดีมากๆมันก็ต้องขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆจนมันทับซ้อนทับไอ้เจ้าลายจุดทั้งหมดอ่ะ
อืม
ไอ้ลายจุดก็อาจจะสูญพันธุ์ก็ได้ซึ่งซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งหมด นะครับแต่สุดท้ายคือสมดุลของธรรมชาติอ่ะมันก็มันก็จะจัดการของมันเองแต่ถ้าแต่ถ้าเราเห็นว่าอันนี้คือมนุษย์อยากเข้ายื่นมือเข้าไปไปยุ่งเกี่ยวเนาะอยากเข้าไปช่วยเพราะว่า
อืม ครับ
คิดแล้วว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปโดยโดยแนวโน้มแล้วอ่ะไอ้เจ้าลายขวางเนี่ยมันน่าจะ ไปไล่ลายจุดจน จนจะสูญพันธุ์ได้เนี่ยเขาก็ไป อ่าถึงถึงเกิดกระบวนการนี้ขึ้นมาครับที่กำจัดไอ้เจ้าลายขวางส่วนเกินเขาก็กำจัดเฉพาะไอ้ตัวที่ไปลุกรานที่ในพื้นที่ที่ใหม่นะ
ครับ อ๋อ
ไม่ได้หมายถึงว่าไอ้ตัวดั้งเดิมที่อยู่ทาง
อยู่ตะวันออกก็ปล่อยไป
ทางทางตะวันออกก็ปล่อยไปใช่ก็กำจัดเฉพาะไอ้ตัวที่มันอยู่ใน
อ๋อ
อ่าที่เข้าที่ขยายอาณาเขตเข้าไปในพื้นที่ของลายจุดอ่ะ
ครับ แหมแล้วไอ้ตัวเล็กนั่นจะ อพยพไปไหนก็ไม่ได้เพราะมีแต่ทะเลนะฮะมหาสมุทรแปซิฟิกขวางอยู่
ใช่เพราะอ่ามันมันต้องการป่าที่สมบูรณ์กว่าลายขวางด้วย
ครับครับ ครับอ่ะได้ความรู้เยอะเลยเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่คุณวัชระครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับยินดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวัชระสงวนสมบัตินะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนกเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารคลังตัวอย่างทางธรรมชาติวิทยาและสัตว์สตาฟ ของสำนักงานวิชาการพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะครับก็คุยกันในช่วงเล่าขานนี่นะครับเรื่องราวของนกฮูกที่สหรัฐอเมริกา คือฟังดูแล้วเนี่ยมันมีข้อสงสัยหลายอย่างคุณผู้ฟังครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าใครเปิดแผนที่อเมริกาดูเนี่ยไม่ต้องเคยไปก็ได้ครับจะนึกภาพออกเลยว่าเอ่อเส้นทางในการที่มันจะอพยพมาจากไม่ใช่อพยพแพร่แพร่ขยายจากฝั่งตะวันออกมาตะวันตกเนี่ยมันไม่ใช่ใกล้ๆนะครับเพราะว่า ระยะทางถ้าจำไม่ผิดเนี่ยถ้าเกิดนั่งรถจากนั่งรถไฟนะครับจากนิวยอร์กมาถึงซานฟรานซิสโกเนี่ยจะใช้เวลานานประมาณ สามถึงสี่ วันด้วยกันเพราะฉะนั้นมันไกลมากและทางเหนือเนี่ยมันหนาวมากนะครับทางใต้มันก็พอจะทางใต้นี่ก็ติดเอ่อมันก็พอพอจะได้อยู่แต่มันมีทะเลทรายมันจะมาได้ยังไงก็เลยสงสัยนะฮะเลยถามทางคุณวัชระไว้ก็เลยอ๋อเป็นความรู้นะครับน่าสนใจเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าขานครับผมไปเฉลยคำถาม วันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า กิจกรรมจอดคุ้มฉลองสามสิบสองปีรฟม.หรือว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับรฟม.ได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ที่สนใจอยากจะสมัครหรือว่า อยากจะต่ออายุการใช้บริการที่จอดรถแบบรายเดือนของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงนะครับแต่ว่าการใช้บริการเนี่ยสามารถใช้บริการผ่านทางแอป เอ็ม อาร์ ที เอ Parking เนี่ยนะครับถ้าใครสมัครหรือว่าต่ออายุก็จะได้รับคูปองเติมเงินมูลค่าสองร้อยบาทคำถามคือหมดเขตเมื่อไหร่ คำตอบคือสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ